กฎพื้นฐานของสงครามในอิสลามมีดังนี้ 1. ต้องเข้มแข็งเพื่อศัตรูสู่เจ้าจะได้เกรงกลัวและไม่กล้าโจมตี ครับ หนึ่งคือเราจะทำสงครามเมื่อเรามีความเข้มแข็งที่เพียงพอในการจะต่อสู้ด้วย ถ้ายังไม่มีความเข้มแข็งพอ อิสลามก็ยังไม่สั่งให้มีการต่อสู้ ต้องมีผู้นำที่ชัดเจนต้องมีความเข้าใจที่ชัดเจนจึงจะเริ่มทำการต่อสู้ อันที่สองอย่าเริ่มต้นการเป็นศัตรูก่อนแต่จงทำงานเพื่อสันติภาพให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ อันที่สามจงต่อสู้กับคนที่รุกราน ไม่มีการลงโทษแบบเหมารวมอิสลามจะไม่มี ในยุโรปพอเขาพิชิตเมืองได้ยิ่งเมืองไหนพิชิตยากเขาจะทำลายล้างหมดเลยเผาหมดเลย ฆ่าแหลกเป็นการล้างแค้นแต่อิสลามจะไม่มีสงครามในเชิงล้างแค้น ฉะนั้นตอนที่กองทัพครูเสดยึดปาเลสไตน์เขาฆ่าทุกสิ่งทุกอย่างคนเนี่ยตายเป็นหลายแสนคนเกือบจะล้านคน กองทัพที่ฆ่าไล่ตั้งแต่ซีเรียไปจนถึงปาเลสไตน์ แต่พอท่านซอลาฮุดดีนนั้นอายูบียึดครองคืนยึดคืนมาได้ไม่มีการฆ่าคนบริสุทธิ์คนที่ไม่เกี่ยวข้องแม้แต่คนเดียวมีแต่สงคราม ที่ทำกับทหารเท่านั้น แต่ส่วนชาวบ้านทั้งหลาย ให้ความปลอดภัยให้สิทธิ์เลือกว่าจะอยู่หรือจะ ออกไปให้สิทธิ์ได้ และก็ให้คุณธรรมกับคนเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นอิสลามจะไม่ลงโทษแบบเหมารวมและจะไม่ทำร้ายคนที่ไม่ได้เข้าร่วมสงคราม และจะต้องไม่ใช้อาวุธทำลายร้ายแรง อเมริกาทิ้งระเบิดนาปาล์มในหลายๆที่ ระเบิดนาปาล์มพูดง่ายๆคือระเบิดไฟที่ดับไม่ได้ ใช้ฟอสฟอรัสขาว นะครับพอมันไปโดนเนื้อโดนหนังปุ๊บมันจะไหม้ไปเรื่อยจนกว่าเชื้อจะหมด มันถึงจะหยุด เป็นความตายที่ทรมานมากๆในเวียดนามอเมริกาเอาฝนเหลืองไปทิ้ง สารเคมีพิษทำลายธรรมชาติทำลายสิ่งมีชีวิตทุกชนิด โลกทั้งโลกเงียบกริบ ในอิรักมีการทิ้งระเบิดกากกัมมันตรังสี กากนิวเคลียร์เนี่ยเอามาทำเป็นระเบิดแล้วไปทิ้ง ซึ่งกากรังสีเหล่านี้จะอยู่เป็นเวลาหลายร้อยปี ฉะนั้นทุกวันเนี่ยเวลาชาวอิรักเขาจะมีลูกหนึ่งในคำขอพรที่เขาจะขอให้ชาวอิรักก็คือขอให้ลูกคุณเกิดมาครบถ้วนสมบูรณ์ไม่พิกลพิการ เพราะมีกัมมันตภาพรังสีเหล่านี้ยังไม่มีการพูดถึง ในหลายๆที่นะครับ จะต้องไม่ทำลายหรือใส่ยาพิษในบ่อน้ำไม่ทำลายต้นไม้สัตว์และพืชผลอันนี้เขาห้ามเด็ดขาด นับจะเผาเลือกสวนไร่นาไม่ได้ นะครับอาจจะเก็บเกี่ยวได้ถ้าเกิดเราต้องการเสบียงเก็บเกี่ยวเท่าที่เราจำเป็นที่เหลือก็ต้องปล่อยเอาไว้เผาทิ้งไม่ได้ ครับ และถ้าหากว่าเป็นคู่สงครามที่ เจรจาสงบศึกกันอันนี้ไปแตะต้องไม่ได้เลย ไปแตะต้องไม่ได้เลย นอกจากจะต้องซื้อเอาจากเขา นะครับ จะต้องไม่สับหรือทำให้ศพเสียหาย นับแค้นมากไอ้คนนี้มันเลวต้องไปควักลูกตามันไปดึงหูตัดหูเฉือนหน้าเนี่ยไม่ได้เลย ต่อให้เขาเป็นศพไปแล้วนะครับ ในสมัยสงคราม บาดัรสงครามอุฮุด ลุงของท่านนบีท่านฮัมซะห์ ถูกฆ่า คนฆ่าผ่าอกดึงตับออกมาทำลายโฉมทำลายอะไรต่างๆครับ ซึ่งนบีเห็นนบีเสียใจมาก แต่ตอนหลังปุ๊บพอมุสลิมจัดการกับคนคนนั้นได้เนี่ย ไม่มีการไปกรีดหน้าไม่มีการเลยก็คือโดนฆ่าก็ฆ่าธรรมดาจบ ไม่มีการทำลายศพไม่มีการลากศพไปประจานไม่มีการขุดอะไรต่างๆขึ้นมาเลยแม้แต่อย่างเดียวนะครับ ต้องไม่ปฏิบัติต้องปฏิบัติต่อเชลยโดยดี ในกฎหมายอิสลามกำหนดไว้ชัดเจนว่าเมื่อจับใครมาเป็นเชลย ในสงครามเนี่ย ต้องให้อาหารแก่เขาให้เครื่องนุ่งห่มแก่เขาให้เครื่องป้องกันความร้อนความหนาวแก่เขา ให้สิทธิ์ แต่ในยุโรปพอจับได้ปุ๊บล่ามโซ่ยิ่งกว่าล่ามหมูล่ามหมาจะไปเชือดอีก ในอิสราเอลชาวปาเลสไตน์ที่ต่อต้านอิสราเอลที่ลุกรานเนี่ย ถูกจับแขวน ไว้กับกรงลูกกรงในลักษณะที่จะยืนก็ยืนไม่ได้จะนั่งก็นั่งไม่จะนอนก็นอนไม่ได้ และอยู่ในสภาพผิดรูปอยู่งั้นแหละ จนพิการจนร่างกายมันลีบไป ทรมานอย่างแสนอิสลามห้ามเด็ดขาด แต่ว่า ศาสนาอื่นไม่ได้ห้าม ฉะนั้นคนศาสนาอื่นพอเขาทำปุ๊บเขาจับเชลยศึกได้นี่ทรมานถลกหนังทั้งเป็น นะครับเอาจับไปใส่ลังมดมัดไว้กับลังมดให้มดค่อยๆกัดให้ตายไป นะครับ ซึ่งหลายๆอย่างนะครับที่เกิดขึ้น แต่อิสลามก็ต้องปฏิบัติต่อเชลยศึกด้วยดีเป็นกฎหมายของอัลลอฮ์ ใครก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ ยุติการเป็นศัตรูทันทีเมื่อ ที่อีกฝ่ายหนึ่งมีแนวโน้มจะยอมรับสันติภาพ ครับพอฝ่ายตรงข้ามบอกขอหยุดศึกก่อนขอหยุดศึกก่อนขอเจรจา การรบต้องหยุดทันที การรบต้องหยุดทันทีและจะละเมิดไม่ได้จะเริ่มไม่ได้จนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะเริ่มก่อน นี่คือกฎหมายอิสลามซึ่งเราจะไม่เจอในกฎหมายอื่น และเมื่อไหร่ก็ตามที่บอกว่า ยอมรับความสันติแล้วเนี่ยจะบิดพลิ้วไม่ได้เด็ดขาด หนึ่งในความชั่วร้ายที่สุดที่เป็นบาปใหญ่ที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการบิดพลิ้วคำมั่นสัญญาในการสงบศึก นี่คืออิสลามกฎหมายของอัลลอฮ์ซึ่งเราจะไม่เจอในที่อื่นนะครับ ประการที่8รักษาสัญญาและข้อตกลงตราบใดที่ศัตรูยังปฏิบัติตามสัญญาอยู่ในที่ผมพูดไปเมื่อกี้ นะครับ เพราะฉะนั้นการญิฮาดไม่ใช่ลัทธิก่อการร้าย การญิฮาดไม่ใช่ลัทธิก่อการร้ายต่อพลเรือนผู้บริสุทธิ์ไม่ว่าจะโดยการลุกรานหรือไม่ว่าจะในสถานการณ์ใดก็ตามอิสลามไม่มีคำว่าระเบิดพีชีพ นะครับอิสลามไม่มีคำว่าระเบิดพีชีพ เพราะฉะนั้นการระเบิดพีชีพคือการระเบิดฆ่าตัวตายและการทำร้ายคนบริสุทธิ์ถือว่าเป็นบาปใหญ่และเป็นการฆ่าตัวตายไม่ใช่การทำเพื่อศาสนา เพียงแต่คนบางคนเนี่ยถูกล่อลวงมา ให้เข้าใจว่านี่คือการทำเพื่อศาสนาถึงแม้อิสลามจะส่งเสริมผู้ถูกกดขี่ให้ต่อสู้เพื่อปลดปล่อยตัวเองและสั่งมุสลิมให้ช่วยเหลือผู้ถูกกดขี่และได้รับความเดือดร้อนแต่การก่อการร้ายไม่ใช่การญิฮาดมันเป็นสิ่งที่เรียกว่าฟาซาด ฟาซาดุนแปลว่าการสร้างความเสียหาย ซึ่งขัดกับคำสอนของอิสลามมีบางคนแนะนำคำว่าญิฮาดได้นำคำว่าญิฮาดไปใช้ผิดๆในการก่อการร้ายเพื่อแนวทางของตนเองแต่นั่นเป็นสิ่งที่อิสลามไม่ยอมรับและไม่สนับสนุนอิสลามต้องการจะสร้างระเบียบโลกที่มนุษย์ทั้งมุสลิมและไม่ใช่มุสลิมสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างยุติธรรม ในความสันติและความสมานฉันท์อิสลามได้ให้แนวทางที่ครบถ้วนสมบูรณ์แก่มุสลิมเพื่อหาความสงบทั้งในชีวิตส่วนตัวและชีวิตทางสังคมอิสลามก็บอกมุสลิมถึงวิธีการหยิบยื่นมิตรไมตรีให้แก่ผู้อื่นบนพื้นฐานความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์เช่นกันมุสลิมทำงานภายใต้หลักการเหล่านี้มาเป็นเวลานับศตวรรษแล้ว คนที่นับถือศาสนาอื่นๆก็เคยอยู่ร่วมกับมุสลิมอย่างสงบสังคมอิสลามเป็นสังคมที่รู้จักกันดีในเรื่องความใจกว้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และมนุษยธรรม อันนี้เป็นสิ่งที่นัก วิชาการตะวันตกทั้งหลายต่างก็ยอมรับ บางคนนะครับถึงกับออกมาเขียนหนังสือว่าโลกสูญเสียอะไรไปเมื่อมุสลิมอ่อนแอ บางคนก็ออกมาเขียนหนังสือว่าโลกเป็นหนี้อิสลามอย่างมากมาย ในการที่โลกมีเทคโนโลยีมีความเจริญทุกวันนี้นะเขียนโดยตะวันตกโดยคนที่ไม่ใช่มุสลิมนะครับ เพราะฉะนั้นก็นี่คร่าวๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการญิฮาด เพราะจริงมันมีรายละเอียดอีกเยอะมากนะครับที่เกี่ยวข้องตรงนี้อิสลามเป็นศาสนาเดียวที่มีกฎที่เข้มงวดมากเกี่ยวกับการทำสงครามและก็การต่อสู้ และอิสลามกำหนดให้มุสลิมทุกคน มีหน้าที่ที่จะต้องเป็นนักต่อสู้ แม้ว่าจะไม่ได้ไปทำสงครามก็ตาม เพราะการต่อสู้ระหว่างสัจธรรมกับความเท็จมันจะดำเนินไปตลอดเวลาในทุกรูปแบบ แค่ที่เรามานั่งกันตรงเนี้ยเราก็ต้องต่อสู้กับความไม่อยากมาต่อสู้กับสิ่งที่ยั่วยุสิ่งที่ดึงเราต่างๆงานบ้านก็มีเดี๋ยวลูกก็อยากจะไปตรงนั้นคนนั้นอยากจะทำนั่นอยากจะทำนี่หรือเราอยากจะพักเราเบื่อขี้เกียจมาฟังแต่ นะความอยากรู้ในเรื่องศาสนาความดีงามของเราที่อัลลอฮ์ให้ไว้ในจิตใจของเราผลักดันเรามาตรงนี้เราก็ต้องต่อสู้ที่จะมา หรือต่อสู้กับความง่วงเหงาหาวนอนเมื่ออาจารย์ พูดเยอะ <laughs> เนาะนี่ก็มุจาฮะดะห์อย่างหนึ่งเหมือนกันมันต่อสู้ต้องเกิดขึ้นตลอด